อ้าว
โปรป่ะเน็ต
ยิงดาวไปสองแล้วน่ะไม่ใช่
โอเคโอเค อยากดูพี่เอ็มฆ่าโปรโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวโปรมันจะต้องพูดว่าแดงแป๊ดเอาเออมันลอยฟ้านี่หว่าคนดู
โอ้มัน พี่เอ็มมีคนโหนตะลิงไปพี่
มันไม่มีใครฆ่ามันได้พี่
ใช่เหรอ
ลงมาใช่พี่
ใช่พี่เอ็มมีคนโหนตะลิงไปพี่เรารับเลย
โอเคโอเค
พี่เรารับเลยพี่
รับแล้วหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
โปรปะ
ได้ปะ
ไม่ไม่พี่
ต้องดักรู้ก่อนโปรมันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ซ้ำมันเลยพี่ซ้ำมัน
นี่ไงมันยิงหัวแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อุ้ย กูตายกูตายตายแน่ๆคนดูพี่ถอยแล้ว
พี่กลัวเหรอ
พี่กลัวอุ้ยมันมาแล้วไอ้เชี่ย อุ้ยนี่ไงโปนี่ไงโปโปอยู่นี่โปอยู่นี่ โปอยู่นี่โปอยู่นี่โปมันบักโปมันหลุดโปโปมันโปมันโปมันค้างโปค้างโปมันค้างโปมันค้างแปลโป
จะดาวจะดาว
กูฆ่าโปกูฆ่าโปคุณดูพี่ฆ่าโป พี่ฆ่าโปคุณดูเวอร์
เฮ้ยมันดาวหนึ่งแล้วพี่ตัว
เพื่อนมาช่วย
พี่ฆ่าโปพี่ฆ่าโป
หลังตัว
ฝากแดง
เขามีแต่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อันนี้เอ็มผู้ฆ่าโป เอ้าโปตายแล้วหรอ เวอร์เกินนะพี่เอ็มเนี่ย
ดาวหนึ่งพี่พี่ ตุ๊กชายชอบดาวอยู่พี่พี่ยิงมันได้ปะ
รถพี่ใจเย็นหนุ่มใจเย็นแป๊บนึง
มีคนเหรอ
โอ้ตี้เดิมเลย
ใช่ใช่เหมือน เหมือนดัก stream มัน
ตี้เดิมเลยพี่
มันดัก stream มันดัก stream มาเอ็ม
ใช่เหรอ
คือมันรู้ได้ไงว่าเราใช่ใช่ใช่
เออว่ะแม่งดักจริงว่ะ มันรู้เลยว่าผมอยู่ที่หินเนี่ย
มันแบบมันวิ่งตามมาเอาเราเลยอ่ะพี่
ใช่ใช่มันรู้มันมันรู้เลยว่าผมอยู่หินอ่ะมันวิ่งรอเลยอ่ะ
มาจากไหน ใช่มัน
ดาวไปหนึ่งแล้ว
มันยิงรถพี่พังหมดเลยอ่ะ
ไม่มีของเลย
โอ้ยวิ่งโคตรช้าเลยแม่ง
โอ้โหเอ้ยแม่งหลายตัวเกิน
มันดัก stream ใช่ไหมเอ็ม
ใช่ใช่มันดักมันดักมันมันรู้เลยว่าผมอยู่ไหนอะ ไอตัวผู้หญิงอะมันรู้เลยอะ
ใช่พี่มัน
อืมแต่กูวิ่งอย่างช้า
โปไปเนี่ย โปมันใส่ชุด
ไม่โป๊
ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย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 
เพราะพี่ไม่มียา
โอ้โห สภาพโป
โป้เหรอ
อืมของผมน่ะ
หาย
เออโปโปตัวนี้โปใช่
มันทำไม่ได้มัน
มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ มันยิงไม่ผลแล้วมันยิงไม่ผลแล้ว ไม่ผลมันยิงไปแล้วมันมันยิง มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
เฮ้ยมันจะฆ่าแรมเพจมันจะฆ่าแรมเพจไป
มาไปหาไอ้เพื่อนไอ้
อ่าแรมแรมเพจโดนอ้ามโปโดนแรมเพจยิง
ใช่เหรอ
ใช่โปตายแล้วพี่
โปตายแล้วโปตายแล้วโปตายแล้ว
แรมเพจมันมันกำลังขึ้นรถพอดีแรมเพจแม่งยิงเข้าหัวพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาสักพักไปทำคลิปดักตรงไหนครับไม่ได้ดักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
รู้มากจัดเลยนะแอปใส่ด้วย พลาดหน่อยนี่กูรายงานเลย
สามเกมสี่อ่ะ
เดี๋ยวก็มาแบบทำคลิปแบบน้องดักอะไรอย่างงี้นะ
ก็จะ stream เป็น ผม